สวัสดีนะคะ วันนี้จะมีคำแนะนำวิธีลืมแฟนเก่า <laughs> ถ้าคุณต้องการจะลืมแฟนเก่านะคะ หรืออยากผ่านเรื่องนี้ไปได้เร็วที่สุด มาฟังคลิปที่ก้อยจะเล่าให้ฟังให้จบนะคะ วิธีแรก ก็คือ การทำใจยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น การที่คุณรู้สึกเศร้าเสียใจและเจ็บปวดจากการเลิกกันอะมันเป็นเรื่องปกตินะคะ normal normal โดยเฉพาะถ้ามีเรื่องมือที่สามเรื่องของการนอกใจมาเกี่ยวข้องเนี่ย คุณจะยิ่งรู้สึกแย่มากขึ้นไปอีก สิ่งที่คุณต้องทำคือการยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ว่าเรื่องทุกอย่างมันจบลงไปแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องพยายามทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม เพราะนั่นมีแต่จะทำให้คุณเจ็บปวดมากขึ้นนั่นเองนะคะ การยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นสิ่งแรกที่เราควรทำ เมื่อเรายอมรับมันได้แล้ว เลิกนึกถึงเรื่องเก่าๆในอดีต คุณไม่จำเป็นต้องคิดหรือวิเคราะห์เพื่อหาเหตุผลเลย ว่าทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นกับคุณ และคุณก็ไม่จำเป็นต้องคิดเลยว่า ถ้าคุณทำแบบนั้นแบบนี้ผลลัพธ์ควรจะเปลี่ยนเป็นอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะ ไม่ต้องไปคิดเลย ตัดตัดตัดแล้วก็ตัดออกจากสมองซะ เลิกคิด เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ ทุกอย่างมันจบลงไปแล้ว The end ยิ่งคุณคิดถึงมันมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งรู้สึกแย่มากยิ่งขึ้น ทีนี้เราจะคิดถึงเขาไปเพื่ออะไร ทำไม ในเมื่อมันทำให้เรารู้สึกแย่มากขึ้นไปอีก วิธีง่ายๆ วิธีหนึ่งที่ช่วยให้คุณเลิกคิดถึงเขาได้นะคะ ก็คือ ถ้าคุณอยากระบายความรู้สึกที่อยู่ข้างในออกมา คุณสามารถเขียนลงไปในไดอารี่ ในกระดาษ ในโทรศัพท์ก็ได้ โน้ต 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 พิมพ์ พิมพ์ จินตนาการ หรืออยากระบายความรู้สึกแย่ๆของคุณ ออกมาผ่านตัวหนังสือ ผ่านปากกาให้ติดอยู่บนกระดาษแทน ถ้าเขียนในบนกระดาษก็ขยำทิ้ง วิธีที่สองต่อมาคือการปล่อยวาง คุณต้องปล่อยวางบ้าง ก็เข้าใจนะคะว่าทุกความสัมพันธ์มีความทรงจำและความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นมากมาย มีเรื่องเล่า มีตำนาน <laughs> จนคุณอาจจะคิดว่ามันยากเหลือเกินที่จะลืมเลือนสิ่งเหล่านั้นไป แต่มันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะต้องปล่อยสิ่งนั้นไป อย่ายึดติดมันไว้เลย อย่ากอดมันเอาไว้เพื่อทำให้คุณต้องเจ็บมากไปกว่านี้ คิดถึงตัวเองให้มาก รักตัวเองให้เยอะๆ มองให้เห็นถึงคุณค่าในตัวของเรา และก็เลิกให้ค่ากับคนที่ไม่เคยมองเห็นคุณค่าในตัวคุณได้แล้ว สาม ออกไปข้างนอก จริงอยู่เวลาที่เราเศร้า เรามักจะอยากอยู่คนเดียว แต่เวลาที่เราอยู่คนเดียวล่ะคะ เราก็มักจะจมอยู่กับความคิด วนเวียน วนเวียน จมอยู่กับอดีต เพราะฉะนั้นออกไปข้างนอกบ้าง อย่าอยู่แต่ในห้อง ไปอยู่กับครอบครัว อยู่กับเพื่อน หาอะไรสนุกสนุกทำ คุณจะได้ลืมเรื่องเขาไปบ้าง มีเวลาคิดถึงเขาน้อยลงนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะได้มองเห็นโลกในมุมอื่นๆที่มันสวยงามมากขึ้น เลิกยึดติดอยู่กับอดีต อย่าลืมว่า เมื่อก่อนก่อนที่คุณ จะมามีเขาคุณก็อยู่มาคนเดียว ถึงตอนนี้คุณจะขาดเขาไป คุณก็อยู่คนเดียวได้ค่ะ คุณอยู่ได้อยู่แล้ว ข้อที่สี่ อย่าหันหลังกลับ เมื่อความสัมพันธ์มันจบลงแล้ว มันเป็นเรื่องยากมากเลยนะคะ ในการที่จะทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม เว้นแต่ว่า เหตุผลที่เลิกกันจะเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจกันในบางอย่างเท่านั้นเอง แบบเนี้ยก็อาจจะกลับมาได้ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการนอกใจ หรือเรื่องของมือที่สาม มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ ที่ทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม อย่างน้อยคุณก็ไม่ได้ไว้ใจหรือเชื่อใจเขาเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว เพราะถ้าเขาเคยนอกใจคุณครั้งหนึ่งแล้ว คุณจะมั่นใจได้ยังไงว่าเขาจะไม่ทำอีก และมันจะดีกว่าไหม ถ้าคุณ ไม่ต้องกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อน ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องจับผิด หรือว่าทะเลาะกันอีกต่อไป เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอคนที่ดีกว่า และมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ข้อสุดท้าย ข้อห้า การสร้างความทรงจำใหม่ๆ ที่มันน่าจดจำ การที่เรา เลิกคิดถึงแฟนเก่าในทันทีเนี่ย มันอาจจะทำได้ยากนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่จำเป็นต้องทำ มันก็คือการสร้างความทรงจำใหม่ที่มันน่าจดจำมาแทนที่ความทรงจำเก่าๆ เวลาที่คุณไปในสถานที่ที่ คุณเคยไปด้วยกัน คุณอย่าไปนะคะ คุณต้องไปที่อื่น <laughs> จุดอื่นที่คุณไม่เคยไปมาก่อนนะ ถ้าจะให้ดีกว่านั้นคือการไปกับเพื่อน คนที่คุณรักรักคุณ คนที่เขารักคุณเนี่ยควรไปที่สุด กินอาหารที่ไม่เคยกิน ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ แต่ได้แค่นี้แหละ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ